ของพระเจ้านะครับพระธรรมอพยพบทที่ สิบเก้านะครับ ถึงข้อที่มียี่สิบห้าข้อนะครับในหัวข้อชีวิต ที่ล้ำค่าเชื่อฟังเสมอนะครับ เนาะอิสราเอลเป็นชนชาติที่ล้ำค่าอย่างไรแล้วก็พระเจ้าเรียกร้องอะไรจากประชากรของพระองค์เรามาดูด้วยกันครับ อ่านแล้วคิดชีวิตเปลี่ยนอ่านแล้วทำตามชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่นะครับพี่น้องอ่านแล้วคิดใคร่ครวญแล้วก็เอาไปทำชีวิตดีขึ้นชีวิตสูงขึ้น ชีวิตก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องนะครับ เรามาอ่านด้วยกันเลยนะครับ อิสราเอลมาถึงภูเขาซีนายนะครับข้อที่หนึ่งถึงข้อที่เก้าในเดือนที่สามนับตั้งแต่ชนชาติอิสราเอล ออกจากแผ่นดินอียิปต์ในวันนั้น พวกเขามาถึงถิ่นทุรกันดารซีนาย เมื่อเคลื่อนออกจากเรฟีดีมมาถึงถิ่นทุรกันดารซีนายพวกเขาก็ตั้งค่ายอยู่ในถิ่นทุรกันดารคนอิสราเอลตั้งค่ายอยู่ที่นั่นหน้าภูเขานั้น โมเสสขึ้นไป เข้าเฝ้าพระเจ้าพระยาเวห์ตรัสกับท่านจากภูเขานั้นว่าจงบอกวงวานยาโคบและอิสราเอลดังนี้ว่า พวกเจ้าได้เห็นสิ่งที่เราทำกับคนอียิปต์แล้ว และที่เราชูพวกเจ้าขึ้นดุจดัง ด้วยปีกนกอินทรีเพื่อนำพวกเจ้ามาถึงเราฉะนั้นพวกเจ้า ฟังเสียงเราจริงๆและรักษาพันธสัญญาของเราไว้พวกเจ้าจะเป็น ของล้ำค่า ของเราที่เราเลือกสรรจากท่ามกลางชนชาติทั้งปวงเพราะแผ่นดินทั้งสิ้นเป็นของเรา พวกเจ้าจะเป็นอาณาจักรปุโรหิตและเป็นชนชาติบริสุทธิ์สำหรับเรา นี่เป็นถ้อยคำที่เจ้าต้องบอกกับคนอิสราเอล โมเสสจึงมาเรียกประชุมพวกผู้ใหญ่ของประชาชนแล้วประกาศข้อความทั้งหมดนี้ต่อหน้าพวกเขาตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชาท่านประชาชนทั้งสิ้นก็ตอบพร้อมกันว่าทุกอย่างที่พระยาเวห์ตรัสนั้นพวกข้าพเจ้าจะทำตามโมเสสจึงนำคำของ ประชาชนกลับไป กราบทูล พระยาเวห์ พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่านี่แน่เราจะมาหาเจ้าในเมฆหนาทึบเพื่อประชาชนจะได้ยินขณะที่เราพูดกับเจ้า แล้วจะได้เชื่อฟัง ขออภัยจะได้เชื่อถือเจ้าเสมอ เมื่อโมเสสนำถ้อยคำของประชาชนไปกราบทูลพระยาเวห์พี่น้องครับในการอพยพของชนชาติอิสราเอลมาถึงภูเขาซีนาย นะหรือภูเขาโฮเรบนั่นเองนะครับก็มาอยู่ตรงนี้เขาก็ตั้ง ค่ายที่นั่นนะครับเป็นถิ่นทุรกันดาร ที่พวกเขา จะพบ จะเข้าเฝ้าพระเจ้าจะพบพระเจ้านะครับเนาะเป็นสถานที่ทางศาสนาที่สำคัญแห่งหนึ่งในประวัติศาสตร์อิสราเอลนะพี่น้องครับ ภูเขานี้ตั้งอยู่กลางตอนใต้ของแหลมซีนายแล้วก็เป็นที่ที่พระเจ้าทรงปรากฏกับโมเสสนะที่พุ่มไม้นะที่ลุกเป็นไฟก็คือ ตรงภูเขานี้แหละนะครับเป็นที่ที่พระเจ้าทรงทำพระสัญญากับอิสราเอลและเป็นที่ที่เอลียาได้ยินเสียงกระซิบอันอ่อนโยนของพระเจ้านะพระเจ้าประทานบัญญัติแล้วก็แนวทางการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องแก่ประชากรของพระองค์ที่ภูเขานี้นะพวกเขาเรียก พวกเขาเรียนรู้ที่จะเชื่อฟัง นะนำมาซึ่งพระพรแล้วก็ ถ้าไม่เชื่อฟังก็จะนำมาซึ่ง คำสาปแช่งเป็นผลลัพธ์อันน่าเศร้านะครับ พระธรรมของพระเจ้า ให้เราได้เห็นว่า พระเจ้าทรง ทอดพระเนตรประชากรของพระองค์ที่เชื่อฟัง ตั้งแต่อยู่ในอียิปต์นะพระองค์ทรงเรียกเขาออกจากอียิปต์เขาก็เชื่อฟังแล้วก็ เดินตามพระเจ้าพระเจ้าทรงนำชีวิตของเขาจนมาถึงภูเขาซีนาย นะครับพระเจ้าทรงเรียกเราเลือกเราออกจากความมืดออกจากอำนาจของความบาปสิ่งชั่วร้าย เราได้ตอบสนองเสียงเรียกของพระองค์เราได้ เข้ามาอยู่ใน แผ่นดินของพระองค์ในการครอบครองของพระองค์ในเวลานี้พี่น้อง นี่คือ สิ่งที่พระเจ้ากำลังตรัสกับ พวกเราว่าเราเป็นประชากรที่เชื่อฟังพระองค์ เอเมนนะครับแล้วก็พระคำของพระเจ้าบอกว่า พระองค์ทรง ให้ชีวิตที่เชื่อฟังพระองค์เนี่ย เป็น ของล้ำค่า ในข้อที่ห้า พวกเจ้านะถ้าพวกเจ้าฟังเสียงเราจริงๆฉะนั้นถ้าพวกเจ้าเราฟังเสียงจริงๆรักษาพันธสัญญาของเราไว้พวกเจ้าจะเป็นของล้ำค่า ที่พระเจ้าทรงเลือก วันนี้เราถูกเลือกจาก คนจำนวนมากมายประชากรมากมายมาอยู่ในการครอบครองของพระองค์เป็นประชากรที่เชื่อฟัง พระองค์ทรง ตรัสว่าเราเป็นชีวิตที่ล้ำค่า สำหรับพระองค์ งั้นในเวลานี้ไม่ว่าคนรอบข้างคนอื่นๆเขาจะมองชีวิตของเรามีค่า ต่ำหรือมีค่าไม่สูงหรือมีค่าอย่างไรก็แล้วแต่แต่สำหรับพระเจ้าพระเจ้าทรงมองชีวิตของเราว่าเป็นชีวิตที่ล้ำค่าเอเมนนะครับงั้นขอให้เราได้ให้ค่ากับตัวเราเอง ขอให้เราได้ดำเนินชีวิตอย่างมีคุณค่าในสายพระเนตรของพระเจ้าและมองคนอื่นๆนะ ว่าเป็นคนที่ พระเจ้าทรงให้คุณค่ากับชีวิตของเขา และพระองค์ประสงค์ที่จะเรียกแล้วก็เลือกเขาให้มาอยู่ในทางของพระองค์ เราจะให้ค่าให้ความสำคัญของชีวิตทุกชีวิตพระเยซูคริสต์มาสิ้นพระชนม์ที่ไม้กางเขนเพื่อจ่าย นะค่า ชีวิตของเราพระองค์ทรงให้ ชีวิตของพระองค์สิ้นพระชนม์ที่ไม้กางเขนพระองค์ทรงยอมตายเพื่อชีวิตของเราแสดงว่าชีวิตของเรามีค่าสำหรับพระองค์ฉะนั้นพระเจ้าทรงซื้อเราด้วยราคาแพงในวันนี้เราอย่าดูถูกดูหมิ่นชีวิตของเรา เราอย่าด้อยค่าชีวิตของเราเราเป็นคนที่มีค่าในสายพระเนตรของพระเจ้าอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นคำพูด การกระทำ จุดหมายเป้าหมายการรับใช้ของเราการนำ ความสามารถของประทานที่พระเจ้าให้กับเราถวายอุทิศรับใช้พระองค์ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งล้ำค่าเป็นสิ่งที่ มีค่าในสายพระเนตรของพระเจ้าอยู่เสมอไม่ว่าจะเป็นการรับใช้เล็กๆน้อยๆไม่ว่าจะเป็นการปรนนิบัติพระองค์ เราคนรอบข้างมนุษย์อาจจะมองว่าไม่สำคัญแต่พระเจ้ามองว่าเป็นงานรับใช้ที่สำคัญเมื่อเราให้กับพระองค์ด้วย ชีวิตที่อุทิศถวาย ไม่ว่าชีวิตของเรา นะจะเป็นอย่างไรถ้าเราให้กับพระองค์เชื่อฟังพระองค์ พระองค์มองชีวิตของเราว่าเป็นชีวิตที่มีคุณค่า พระองค์ทรงเลือกเราเลือกเรานะเรียกเราแล้วก็เลือกเราให้มาอยู่ในการ ครอบครองของพระองค์ พระองค์ทรงเป็น เจ้าของพระองค์ทรงเป็น ผู้สร้างสรรพสิ่งทั้งหลายและพระองค์ประสงค์ที่จะให้เรานั้นได้ใช้สิ่งเหล่านั้นแล้วก็อยู่ใน พระประสงค์ของพระองค์ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของพระองค์และเมื่อเราอยู่ในพระองค์ก็สิ่งเหล่านั้นก็จะอยู่ในการดูแลครอบครองของเราและพระองค์บอกว่าพวกเจ้าจะเป็นอาณาจักรปุโรหิต เราพระเจ้าทรง ให้เราได้มา อยู่ใน สามัคคีธรรม กับประชากรของพระองค์อยู่ในความชอบธรรมโดยพระเยซูคริสต์เพื่อที่เราจะเข้าเฝ้าพระองค์เป็นปุโรหิตที่อธิษฐานร้องทูลต่อพระองค์จะไม่มีปุโรหิตที่เป็นผู้กลางอีกต่อไปเพราะพระเยซูคริสต์เป็นปุโรหิตหลวงเป็นมหาปุโรหิตพระองค์ทรงเป็น ปุโรหิตนำเราเข้าเฝ้าพระเจ้าอธิษฐานต่อพระเจ้าฉะนั้นเราคือประชากรของเราเป็นเป็นปุโรหิต เป็นผู้ที่สามารถที่จะอธิษฐานร้องทูลเข้าเฝ้าพระเจ้าได้ทุกที่ทุกแห่งทุกเวลาเราจะใช้ ความเป็นปุโรหิตหรือสิทธิในการเข้าเฝ้าพระเจ้าอธิษฐานต่อพระเจ้า เอเมนไหมครับที่เราจะไม่ละเลยเพิกเฉยต่อการเป็นปุโรหิตของพระเจ้าเอเมน และพระองค์ทรง ตรัสว่าเราเป็นชนชาติบริสุทธิ์ชนชาติอิสราเอลเป็นชนชาติที่บริสุทธิ์และเราซึ่งมาเชื่อในพระเจ้าเราเป็นประชากรของพระองค์เป็นชนชาติอิสราเอลโดยความเชื่อพระองค์ทรงเรียกร้องให้เรา เป็นผู้ที่บริสุทธิ์บริสุทธิ์คือการแยกออกจากโลกแยกออกจากความบาปแยกออกจากความมืดแยกออกจากสิ่งชั่วร้ายทั้งสิ้นมาอยู่ในความบริสุทธิ์ของพระเยซูอยู่ในความชอบธรรมของพระเยซูเราจะ ไม่ให้โลกหรือสิ่งของทั้งหลายเนี่ยมา ดึงเราไป นะเอาไปเอาอยู่ในการครอบครองของมันอยู่ในการผูกมัดของมันอีกต่อไป เราเป็นชนชาติที่บริสุทธิ์พี่น้องครับนี่คือสิ่งที่พระเจ้าประสงค์พระองค์ทรง เรียกร้องให้ชนชาติอิสราเอลดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์และพระองค์ทรงเรียกร้องชีวิตของเราทุกคน ให้ดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์เพราะพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่บริสุทธิ์ผู้ที่ จะอยู่ใน ในพระองค์จะต้องเป็นคนที่บริสุทธิ์ถ้าไม่มีถ้าไม่บริสุทธิ์ไม่สามารถที่จะอยู่ในพระเยซูอยู่ในพระองค์ได้ นะครับ ในข้อที่ เก้าถึงข้อที่ยี่สิบห้านะครับประชากรชำระตัวให้บริสุทธิ์ พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่านี่แน่เราจะมาหาเจ้าในเมฆหนาทึบเพื่อประชาชนจะได้ยินขณะที่เราพูดกับเจ้าแล้วจะได้เชื่อถือเจ้าเสมอ เมื่อ เมื่อโมเสสนำถ้อยคำของประชากร ขออภัยประชาชนไปกราบทูลพระยาเวห์ พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่าจงไปหาประชาชนและชำระพวกเขาให้บริสุทธิ์ในวันนี้และวันพรุ่งนี้และให้พวกเขาซักเสื้อผ้าให้สะอาดจงเตรียมตัวไว้ให้พร้อมในวันที่สามเพราะในวันที่สามนั้นพระยาเวห์จะเสด็จมาจะเสด็จลงมาบนภูเขาซีนายต่อหน้าประชาชนทั้งปวง โมเสสได้รับคำสั่งให้ชำระประชาชน ประชากรให้บริสุทธิ์หมายถึงการเตรียมตัวให้พร้อมทั้งด้านร่างกายแล้วก็จิตวิญญาณเพื่อเข้าเฝ้าพระเจ้าประชาชนต้องแยกตัวออกจากความบาปแล้วก็กิจวัตรประจำวันเพื่ออุทิศตนเองแด่พระเจ้านะการชำระล้างแล้วก็การเตรียมตัวเข้าเฝ้านะ การเตรียมตัวเนี่ยช่วยให้พวกเขาเตรียม ความคิดจิตใจให้พร้อมเนี่ย พี่น้องครับเมื่อเราเข้าเฝ้าพระเจ้าในการนมัสการพระเจ้า หรือว่าตอนเช้า ไม่ว่าวันอาทิตย์หรือในกลุ่มหรือในช่วงที่เราจะเข้าเฝ้าพระเจ้าเราเตรียมตัวอย่างไรพระเจ้าต้องการให้เราเตรียมพร้อม ทั้งร่างกายของเรา แล้วก็จิตใจมุมมองความคิดของเราพร้อมที่จะเปิดฟังเสียงของพระเจ้า จะต้องไม่มีความผิดความบาปใดๆมา เป็นอุปสรรคกำแพงขวางกั้นเรา พระเยซูคริสต์ตรัสว่าเมื่อเรา เข้าไปอธิษฐานต่อพระเจ้าร้องทูลต่อพระเจ้าและนึกขึ้นได้ว่ามีบางอย่างที่ ขัดเคืองกับพี่น้องมีปัญหากับพี่น้องอยู่ให้กลับไปคืนดีกันก่อน แล้วถึงจะมาอธิษฐานร้องทูลต่อพระเจ้าได้พี่น้องเราจะต้องเตรียมตัวทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจของเรานะฮะความคิดอะไรต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างนะครับภารกิจประจำวันนะครับเมื่อเราเข้าเฝ้าพระเจ้าเรายังเป็นห่วงการงานอาชีพในเรื่องของเอ่อปัญหา การงานการเงิน จนไม่สามารถที่จะเข้าเฝ้าพระเจ้าหรือเปล่าสิ่งเหล่านั้นรบกวนเราจนไม่สามารถที่จะจดจ่ออยู่ต่อจำเพาะพักของหรือเปล่านะครับฉะนั้น ขอให้เราเตรียมพร้อมทุกครั้งที่เราจะเข้าเฝ้าพระเจ้าเอเมนไหมครับทั้งร่างกายแล้วก็จิตวิญญาณของเรา ข้อที่สิบสอง จงกำหนดเขตให้ประชาชน อยู่รอบภูเขา แล้วกำชับว่าจงระวังตัวให้ดีอย่าขึ้นไปบนภูเขาหรือถูกต้องเชิงเขานั้น ใครถูกต้องภูเขาต้องมีโทษถึงตาย ห้ามเอามือถูกต้องผู้นั้น แต่ให้เอาหินขว้างหรือยิงด้วยลูกศรจะเป็นสัตว์ก็ดีหรือเป็นมนุษย์ก็ดีห้ามไว้ชีวิตเมื่อมีเสียงแตรเป่ายาวจึงให้พวกเขาขึ้นมาที่ภูเขานี้ภูเขานั้น พระเจ้าให้ทุกคนต้องไม่ไปแตะต้องภูเขาของพระเจ้านะ โมเสส ลงมาจากภูเขาเมื่อพระเจ้าตรัสกับโมเสสแล้วโมเสสก็ลงมาจากภูเขา มายังประชาชนแล้วนำประชาชน แล้วชำระประชาชนให้บริสุทธิ์และพวกเขาก็ซักเสื้อผ้าให้สะอาดแล้วท่านกล่าวกับประชาชนว่า ท่านทั้งหลายจงเตรียมตัวไว้ให้พร้อมในวันที่สามอย่าเข้าหาผู้หญิงเลย อย่ามาขออภัยอยู่มาพอถึงรุ่งเช้าวันที่สามก็เกิดฟ้าร้องฟ้าแลบมีเมฆหนาทึบปกคลุมภูเขานั้น กับมีเสียงแตรดังสนั่นจนประชาชนทุกคนในค่ายพากันกลัวจนตัวสั่น โมเสสก็นำประชาชนออกจากค่ายไปเข้าเฝ้าพระเจ้าพวกเขามายืนอยู่ที่ตีนเขาภูเขาซีนายมีควันหุ้มอยู่ทั้งหมดเพราะพระยาเวห์เสด็จลงมา บนภูเขานั้นในเพลิงและควันก็พุ่งขึ้นเหมือนควันจากเตาเผาภูเขาทั้งลูก ก็สั่นสะเทือนอย่างรุนแรงเมื่อเสียงแตร ยิ่ง ดังขึ้นโมเสสก็กราบทูลแล้วพระเจ้าตรัสตอบเป็นเสียงฟ้าร้อง พระยาเวห์เสด็จ ลงมาบนภูเขาซีนัยพระยาเวห์ทรงเรียกโมเสสให้ขึ้นไปบนยอดเขาโมเสสก็ขึ้นไป พระยาเวห์ตรัสสั่งโมเสสว่าเจ้าจงลงไปกำชับประชาชน ไม่ให้ล่วงล้ำเข้ามาเพื่อดูพระยาเวห์แล้วต้องพินาศ ไปเป็นจำนวนมาก อันหนึ่งพวกปุโรหิตที่เข้ามา เข้าเฝ้าพระยาเวห์นั้น ให้พวกเขาชำระตัวให้บริสุทธิ์ ด้วยเกรงว่าพระยาเวห์จะทรงลงโทษพวกเขา โมเสสกราบทูลพระยาเวห์ว่าประชาชนขึ้นมาบนภูเขาซีไนไม่ได้ เพราะพระองค์ ทรงบัญชาพวกข้าพระองค์ว่าจงกั้นเขต รอบภูเขานั้นและชำระให้เป็นที่บริสุทธิ์ พระยาเวห์จึงตรัสกับโมเสสว่าเจ้าจงลงไปทันทีแล้วกลับขึ้นมาอีก พาอาโรนขึ้นมาด้วย แต่อย่าให้พวกปุโรหิตและประชาชนล่วงล้ำขึ้นมาถึงพระยาเวห์เกรงว่าพระองค์จะ ทรงลงโทษพวกเขาโมเสสก็ลงไปบอกประชาชน ตามนั้น นะครับนี่คือ ช่วงเวลาที่ พระเจ้าทรง สำแดงพระองค์บนภูเขาเพื่อให้ประชาชน ได้ยินเสียงของพระองค์ทุกครั้งที่พระเจ้าตรัสกับโมเสสนะประชาชนก็ไม่ได้ยินแต่ในครั้งนี้พระองค์ทรง ประสงค์ที่จะให้ประชาชนของพระองค์ประชากรของพระองค์ได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์ได้เห็นถึงฤทธิอำนาจของพระองค์ พี่น้องพระเจ้าประสงค์ที่จะให้เราได้ พบกับพระองค์แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเราก็คือชีวิตที่บริสุทธิ์ชีวิตที่ ปราศจากมลทิน เพราะถ้าเรามีชีวิตที่ไม่บริสุทธิ์ต่อจำเพาะพระพักตร์ของพระเจ้าเราไม่สามารถที่จะพบพระเจ้าได้เลย แล้วก็เป็นชีวิตที่อันตรายถ้าเราไม่แยกตัวออกจากความผิดความบาปไม่ได้ ทิ้งความบาปนะกลับใจ นะ ชีวิตของเราก็จะไปสู่ความพินาศจะไปสู่ นะหายนะ นั้นพระเจ้าประสงค์ที่จะให้ชีวิตของเรานั้นได้เข้าเฝ้าแล้วก็ได้พบพระองค์ เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าพระเจ้าที่ทรงเรียกเราเลือกเราให้มาอยู่ในทางของพระองค์นั้นเป็นพระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพและพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรง ยิ่งใหญ่แล้วก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างได้นะครับมาถึงข้อคิดคำถามจากพระคำของพระเจ้าพี่น้องครับ คุณเชื่อฟังทำตามคำสั่งคำสอนของพระเจ้าอย่างไรบ้างนะครับผมก็จะตั้งคำถามว่า เมื่ออ่านพระคำของพระเจ้าแล้ว แล้วเราเชื่อฟังพระเจ้าอย่างไรตอนนี้เราต้องประเมินแล้วก็คิดใคร่ครวญอยู่เสมอว่าการเชื่อฟังชีวิตของเรา นะเราบริสุทธิ์เรารักษาชีวิตที่อยู่ในความบริสุทธิ์ของพระเยซูเนี่ยอย่างไรแล้วในเวลานี้ เราแยกตัวออกจากโลกจากความมืดจากความผิดความบาปแล้วอย่างไรบ้างในเวลานี้ นะความคิดของเรามุมมองของเราทัศนคติของเรา นะเป็นอย่างไรบ้างในเวลานี้พี่น้องครับแล้วชีวิตของเราได้มีสันติสุข ในทางของพระเจ้าเป็นอย่างไรบ้างนี่คือคำถามที่ถามทุกวันแล้วก็เพื่อที่จะปรับปรุงแก้ไขในสิ่งที่ ยังไม่ดีนะให้ดีขึ้นให้ไปต่อให้ ยกระดับขึ้นอย่างต่อเนื่อง ขอพระเจ้านำเราและผมเชื่อว่า พี่น้องเราทำตามพระเจ้า มาในระดับหนึ่งแล้วก็ในเวลานี้เรา มี ใจที่ อยากจะเชื่อฟังแล้วก็ทำตามพระองค์มากขึ้นและมีชีวิตที่บริสุทธิ์ต่อจำพระพักตร์ของพระองค์โดยพึ่งพระองค์อยู่ตลอดเวลาเอเมนไหมครับพี่น้องครับคุณจะดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์อยู่เสมอได้อย่างไร ในเส้นทางแห่งความเชื่อมันมีการทดลองมันมีการต่อสู้มันมีมันมีสงครามฝ่ายวิญญาณอยู่ตลอดเวลา แล้วก็สงครามฝ่ายวิญญาณ มันต้องการให้เราพ่ายแพ้ แล้วก็ล้มลงในความบาปในความไม่บริสุทธิ์ เป็นมลทิน นี่คือเป้าหมาย ในการต่อสู้ในสงครามฝ่ายวิญญาณแต่เราจะรักษาชีวิตที่บริสุทธิ์อยู่เสมอได้ก็ต่อเมื่อเราพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วก็ก้าวเดินอ่านพระคำของพระองค์ใคร่ครวญแล้วก็ระมัดระวังที่จะทำตาม อยู่เสมอ เราก็จะรักษาชีวิตที่บริสุทธิ์ต่อพระพักตร์ของพระเจ้าทุกเมื่อทุกครั้งที่เราเข้าเฝ้าพระเจ้าจะไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดเลยที่เป็นอุปสรรคจะไม่มีมลทินบาป มาเป็นกำแพงกั้น การเข้าเฝ้าของเราได้เลย เอเมนนะครับ เราสามารถที่จะอธิษฐานต่อพระเจ้าทุกครั้งทุกเมื่อ เมื่อเราต้องการที่จะเข้าเฝ้าแล้วก็อธิษฐานในขณะที่เราทำงานในขณะที่เราเดินทางในขณะที่เราทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดชีวิตต้องบริสุทธิ์อยู่เสมอเพื่อที่จะเข้าเฝ้าพระเจ้าได้เสมอในทุกเวลา อธิษฐานต่อพระเจ้าได้ทุกเวลา ข้อที่สามจะเชิญชวนคนรอบข้างให้มาถึงการทรงเลือกของพระเจ้าได้อย่างไรพี่น้องครับเราต้องการเห็นพี่น้องคนรอบข้างเราได้มารู้จักพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดแล้วก็ได้มา อยู่ในการทรงเลือกของพระองค์เอเมนไหมครับเราไม่ต้องการให้พี่น้องของเราเพื่อนของเราต้องมาเป็นทาสเหมือนกับ สมัยที่อิสราเอลอยู่ในอียิปต์เป็นทาสถูก ครอบงำด้วย อำนาจของ ของอียิปต์ของคนของความบาปถูกไหมครับนะเราไม่ต้องการให้คนรอบข้างคนที่เรารู้จักเนี่ยถูก พิษของยาเสพติดการพนันอบายมุขทั้งหลายผูกมัดชีวิตของพวกเขาความเย่อหยิ่งดื้อดึงการไม่เชื่อฟังผูกมัดพวกเขาเราต้องการที่จะให้ทุกคนมาดำเนินชีวิตในอิสรภาพในเสรีภาพ ในทางของพระเยซูคริสต์เอเมนไหมครับดังนั้นเราจะให้เราจะเชิญชวนได้ก็ต่อเมื่อชีวิตของเรา อยู่ในความบริสุทธิ์ ชีวิตของเราเชื่อฟังพระเจ้าชีวิตของเรา ที่ ดำเนินอย่างมีคุณค่า ในสายพระเนตรของพระเจ้าอยู่เสมอนั่นเองนะครับ เราใช้เวลานี้อธิษฐานต่อพระเจ้าร่วมกันนะครับอะไรคือ ข้อคิดชีวิตแล้วก็อะไรคือสิ่งที่เราจะทำตามด้วยกัน พระบิดาเจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์ สำหรับข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระองค์ในเช้าวันนี้ เราขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรง ให้ คุณค่าราคาในชีวิตของพวกเรา พระองค์ทรงให้พระเยซูคริสต์พระบุตรองค์เดียวของพระองค์ลงมาสิ้นพระชนม์ จ่ายราคา ให้กับพวกเรา ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าเราขอพระองค์ทรงนำเราให้ดำเนินชีวิตที่เชื่อฟังแล้วก็รักษาชีวิตที่บริสุทธิ์อยู่เสมอ โดยการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์เราอธิษฐานต่อพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมนขอบคุณพระเจ้า ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้กับพี่น้องทุกคนนะครับขอพระเจ้าอวยพระพรครับ
ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป